กองทัพภาคที่ 3 จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2568
วันที่ 4 ธันวาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา ณ บริเวณสโมสรบันเทิงทัพ ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก กองทัพภาคที่ 3 จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2568 โดยมีพลโทวรเทพบุญยะ แม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชา และกำลังพลหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ กิจกรรมเริ่มด้วย พิธีตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 20 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พิธีเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้ พิธีถวายราชสดุดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีกำลังพลร่วมบริจาคอย่างพร้อมเพรียง เพื่อสำรองโลหิตไว้ช่วยเหลือผู้ป่วย และสนับสนุนภารกิจด้านการแพทย์ สำหรับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญของประเทศไทย นอกจากจะเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรแล้ว ยังเป็นวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ อันเป็นวาระให้ประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และมุ่งสืบสานแนวพระราชดำริ ด้วยการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตั้งมั่นในคุณธรรมความดี และบำเพ็ญประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มความสามารถ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และดำรงไว้ซึ่งความมั่นคงของชาติสืบไป